นี่ครับ นี่คือเครื่องเล่น นะครับ ที่เรากำลังจะจัดส่งให้กับลูกค้านะครับ อันนี้เป็นออเดอร์ลูกค้าที่ชลบุรีนะครับผม เราจะทำการห่อ bubble นะครับ ทุกชิ้นนะครับ ก่อนจัดส่ง นี่คือมาตรฐานของ บริษัท โฟฟาน เซนได เอ็นจิเนียริ่ง นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วเราจะห่อบ๊อบ bubble นะครับ ก่อนส่งไปติดตั้งนะครับ ส่วนตรงนี้ เป็นเครื่องเล่นนะครับ เสร็จแล้วทุกชิ้น นะครับ ของโรงเรียนบ้านกกตูมนะครับน่า นี่ครับ ของน้องๆโรงเรียนบ้านกกตูมนะครับ เสร็จแล้วทุกชิ้นนะครับ ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนเดียวก็คือขั้นตอนการจัดส่งนะครับ ไปที่โรงเรียนบ้านกกตูมแล้วนำไปติดตั้งนะครับ แล้วก็จะทำวิธีการมอบกันนะครับ ในวันที่สี่ธันวาคมนี้นะครับ โดยที่เราจะให้ลุงพลป้าแตนนะครับ มาเป็นตัวแทนบริษัทของเรานะครับ ในการส่งมอบนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมให้น้องๆนะครับ อ่า น้องๆจะมีกิจกรรม มีการแสดงของน้องๆนะครับ แล้วก็มีการเลี้ยงอาหารนะครับ น้องๆนะครับ ในวันนั้นด้วย นี่ครับ เสร็จหมดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือ เหลือแค่ติดตั้ง อุปกรณ์พลาสติกนะครับ พวกเป็น อ่า เบาะนั่งนะครับ ก็จะมีรถไฟโยกนะครับ อ่า ถังลอดนะครับ แล้วก็ ปีนป่ายนะครับ แป้นบาสนะครับ ชิงช้า ม้ากระดกพวกนี้นะครับ นี่ครับ